ไก่
ตัวอะไร หมู ครับ
โรงเรียน
สนุกไหม เอช
Go
เอ้ย
ทุเรียนน้ำ
นะ
ไอ้ตัว
ดูอะไร หนูดูอะไรลูก ฮะ
ไก่
กอไก่สนุกไหม
ไก่
เอาอีกไหม ยะชอบไหม ชอบเวลากอไก่อะ จะนั่ง จะไปไหน อ๋อให้แม่เปิดกอไก่ให้ ยะ เอามาสิ แล้วหนูไปกดอะไรล่ะ เอามา แม่เปิดให้ มาดิ เอาจะได้ไหมเนี่ย อย่าเดี๋ยวเปิดให้นะ
ไก่
อย่าดูกอไก่อะ
ไก่
อ่ะรอแป๊บนึงสิ ได้แล้ว ยิ้มเลยนะ สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับพวกเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง Phakdi Manee family ค่ะ สวัสดีจ้าทำไงลูก จ้าอูจ้า โอ้โอ ตอนนี้เจเดนไปโรงเรียนนะคะ มีนานะตัวอะไรคะ ตัวอะไร หมู รักไหม รัก ชอบหมูไหม หมู หมู หมูจะ อ๋อ <laughs> รักค่ะรักทำอะไร นั่งเหรอ นั่ง โอเค โอ้ <laughs> นั่งดีๆนะ โอเคไหม โอเค นั่ง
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 นั่ง <laughs> พูดนั่งได้เปล่า พูดนั่งได้ยัง มิลาน่ายังพูดนั่งไม่ได้นะคะ พูดแต่น้ำ น้ำ น้ำ
น้ำ
น้ำกับนั่งนี่คำเดียวกันเลยต้องรู้ว่าสถานการณ์นี้ต้องการอะไรนะไม่ต้องเดาเอา นั่งดีๆสิตอนนี้นั่งสิขึ้นมานั่ง ไม่เอานั่งชิงช้าป่ะ ลุกเร็ว
ดาตา
ชิงช้าจะนั่งไหม นั่งป่ะ
ดาตา
อยากก็ลุกสิ นั่งดีๆนะ เอ้ย <laughs> สนุกไหม ชอบปะ อุ้ยนั่งดีๆนะมิลานะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวตก
จ้า
อะไรนะ หนูต้องสวัสดีครับลูกหนูเป็นผู้ชาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มา
เจเล่นไปไหนมาครับ
โรงเรียน
สนุกไหม <laughs> เป็นขนมปังเนยถั่วนะคะกับแฮม ค่ะจ้า จะดูอะไร โอเค โอเค จานตัวเองไม่กิน <laughs> เอาไป เอา <laughs> จะกินของพี่เหรอ พี่เขาอิ่มแล้วกินแล้ว อร่อยไหม อร่อยจริงเหรอ ทำมือไงนะ ของเต็มมันไม่อร่อยใช่ไหม ของพี่ก็อร่อยใช่ไหม กินขนมปังนะคะ ทาเนยถั่ว แล้วก็โรยช็อกเกล็ดช็อกโกแลตนิดหน่อย เด็กบ้านนี้ชอบค่ะ อาจจะเล่นก็กินแฮม
อันนี้แม่กัน
อะไรนะ
อันนี้แม่กัน
อยากเหมือนกัน ชอบไปโรงเรียนไหม ชอบปะ อะไร อ๋อ <laughs> โอเคอะ เป็นนกฮูกเลย
มา
จ๋าลูก ไป มานี่สิ เก่งมากครับลูก มีแล้วนะมาเร็ว จะไปไม่ไปเนี่ย มาเร็ว มา เก่งมากจะได้เสร็จแล้ว <laughs> เลส
Go!
เลส มีแล้วนะ ลงมาเลย <laughs> สนุกไหม เนี่ยเอาอีกไหม ไป ไม่เอาละ แม่ก็จะเล่นเหรอ ได้ยัง โอ้ อ่ะก็ต้องหมุนหมุนอ่ะนิดนึง เย้โอ้โอ้ เล่นเซิร์ฟเล่นเซิร์ฟ อะไรมีอะไรนะ ไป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  เอาลงก่อนนี่ลงมาถอดรองเท้า มีแล้วนะ ปล่อย นั่งดีๆสิ หมุนหมุนหมุน จะหมุนเอาก็ได้หรือจะนั่งลง จะทำยังไงอะ มันต้องกรี๊ดขนาดนี้เลยเหรอ อ๋อใจเย็นๆ อ๋อมาลูกมาเล่นอีกไหมเอาอีกปะ เอาอีกโอเค ทำอะไรให้แม่
ทุเรียนน้ำ
น้ำทุเรียน
ทุเรียนน้ำ
โอเคโอเค
เอ้ย
มีเด็กมาขอข้าวนะทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะ ต้องทำไมนะต้องทำยังไงนะข้าวอ่ะ ข้าวต้องทำยังไงนะ ปั้นลูกไม่ใช่ปั่นปั่น ข้าวเหนียวแฉะไปหน่อยนะติดมือแม่หมดเลย
เดี๋ยวไม่เอาปาก
อร่อยไหมลูก อร่อยปะ จริงอะ แล้วนะอร่อยไหม ยะ โอเคขอบคุณค่ะ ส่วนโยฮันนะคะกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกินนะคะเพราะเมนูนี้เขาไม่ค่อยชอบเวลาเมนูเมี่ยงแต่ว่า กับหมูกรอบเพิ่งเคยลอง ครั้งแรก
Nog niet.
Nee, je had over kaartje. Kaartje, Jan. Ja, met,
Oh.
ja.
Papa mag niet.
Mag hij?
Ja.
Heb niet.
Ja.
Niet één hebben. Kan niet één hebben. Eén keer.
Eén keer. Kan wel.
Goed.
Ja.
อร่อยไหม Kan we eten?
Wat?
Kan we eten? Eerste keer.
Ja, maar in plaats van vis. Is wel makkelijker zo.
Dit is makkelijk dan makreel. Ja, oké.
En niet zo stinky en niet zo...
อ๋อ อร่อยไหมมิลานะ อืม
Nee.
น้องบอกไม่เอา เราเผื่อแผ่แต่ทำไมไม่กินนะเราอะ
Ballon.
ไม่อร่อย อร่อยอ่ะดูดิป้าป่าก็กินเห็นไหม
Ja, alleen dat eerste stukje is lekker.
ก้นนั้น
Ja, dat is een beetje bitter, toch?
เนี่ย
Dat is wel een beetje veel hoor, dit voor één keer.
Papa. Papa.
Ja, wauw.
อร่อยเนาะ
Mm. Mm.
เนี่ยสกปรกอะ
Mm.
Aardappel.
มือป้าป่าลูก
Eiken. Papa, papa. Ja.
ไม่เอาละครับผัก ผมสะดวกแบบนี้นะในเมียครุ่นแต่
Mm.
<laughs>
We hebben al genoeg groente op.
เนี่ยแต่ขชน
Nou, lekker vlees.
อืม
Ik ben ook mijn kip vergeten vandaag.
What?
Ik was ook mijn kip vergeten vandaag.
อืม นะ
Ma.
จ๋าจ๋าดูอยู่จ้ะ
ตรงไหนล่วง่
เก งเก่งจ้ะเก่ง
ตรงไหนล่วง
ล่วงตรงเก้าอี้ลูกไม่ได้ล่วงลงพื้น
ตรงไหน
ไม่ได้ล่วงลงพื้นล่วงตรงเก้าอี้นี่
Je bestelt hoor.
ล่าสุดกินซอสน้ำจิ้มกับข้าวเหนียวแล้วค่ะ อร่อยไหม
Vlees opmaken?
หมดค่ะวันนี้หมด ไม่ใช่อะไรทำน้อย ทำน้อย
Moet je verkopen in Thailand.
Wat?
Moet je verkopen in Thailand, nieuwe stijl. Stukje rijst met saus en varkensvlees.
จ้ะหมูทอด
Hoe?
หมูทอด
Dit.
กันจะใช่ค่ะ
Moet hard.
<laughs>
Moet hard.
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว หมูทอด เป็ดนิดหน่อย
Ik ook.
Kap.
Papa.
มาเร็ว มาเร็วๆสิ เราจะไปกินไอติมกันนะคะ น่าจะเป็นไอติมทิ้งท้ายฤดู มิลานะ มาเร็ว
Vasthouden, meisje.
จะได้กินรสอะไร
รสช็อกโกแลต
อร่อยไหม
อร่อย
มิลาน่าอร่อยไหม
ได้
ได้อะ <laughs> เย็นไหมเนี่ย อร่อยไหมล่ะ ก็
Lekker?
อุ้ยสีน้ำตาล ยากกินแล้ว
มีลายสีขาว
แล้วหนูกินอะไรนะ ช็อกโกแลตมันก็จะเป็นสีอะไร
น้ำน้ำ
Jana, lekker?
อุ้ย อร่อยไหม อร่อยเปล่าปาก
แม่นี่เหมือน
เหมือนอะไร
เหมือนแม่
ลงลูกอะไรเดี๋ยวนี้ก็น้ำหมดเอาลง
Mama lekker.
อร่อย
Ja. Dat heb je dan.
ช็อกโกแลต M&M
Jana, lekker?
ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมยังไงก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า จ้า